สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ Honda FB นะครับผม ครับเรามาดูสีรอบๆคันกันก่อนนะครับไป คันนี้นะครับได้เป็นสีบอลด้วยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมก่อนนะครับผมคันนี้สีสวยดูดีเลยนะครับ สีออกบอลนะครับสีสวยนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาท้ายสักครู่นะครับ ด้านท้ายนะครับด้านตรงกลางนะครับผม เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะครับผม อันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ คันนี้นะครับภาษี 66 นะครับผมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเรามาต่อกันด้านท้ายของ Honda Civic FB กันนะครับ ด้านหลังนะครับใส่สัมภาระได้เยอะอยู่นะครับผม อุปกรณ์ช่วยเหลือครบนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่ครับผม มาครบนะครับ เรามาดูส่วนของภายในกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่นะครับ สะอาดสวยดูดีนะครับนี่ด้านคนขับนะครับผม ดูด้านหลังกันครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม สวยดูดีครับ เรามาต่อคอนโซลหน้ารถกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคสวยดูดีครับสะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ ดิจิตอลนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ ดีนะครับก็อย่างที่บอกคันนี้นะครับเป็นแอร์แบ็ก คู่หน้าเลยนะครับ วิทยุ FM นะครับ หมวดปรับแอร์นะครับคันนี้แอร์ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมความเย็นได้ดีมากเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม ไมล์คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ผมเปิดดูนะครับผมอยู่ประมาณ 170,000นะครับผม เรามาต่อกันด้านหน้าของHonda Civic FB กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับอันนี้ผมสตาร์ทไปสักพักแล้วนะครับผม ดูส่วนของ การวัดน้ำมันนะครับ โอเคปกติครับ สำหรับคันนี้นะครับผมอย่างเช่นเคยนะครับโปรโมชั่นนะครับออกรถ0 บาทนะครับหรือว่าง่ายๆคือว่าฟรีดาวน์นะครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้เฮียบอกข้างๆกระซิบด้วยนะฮะ ว่านะครับโปรเดือนนี้นะครับแถมฟรีฟรีแม็ก อะไรนะเรียกฟรีแม็กนะ
ฟรีล้อแม็กฟรี
ฟรีล้อแม็กนะครับผม
แม็กใหม่ยางใหม่
นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวทำให้เลยนะครับ
เลือกได้
แล้วก็นะครับฝากอย่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ